ได้ตั้งใจที่จะทำให้เธอนั้นต้องโกรธไม่ได้เกิดเกณฑ์เรื่องความรักหรืออะไรทั้งนั้นแค่เพียงแต่ฉันขอให้คนข้างๆกาย ได้มีรอยยิ้มความรักทุกครั้งที่เจอกันก็แค่เท่านั้นขอให้เธอจงเข้าใจ เราดีกันนะรักกันนะที่รักฟังทางนี้ลองดูให้ดีว่ามีใครทั้งคนคอยห่วงใยเราดี
ไม่ทำอย่างนี้ รู้ไหมก็จะทำกระดาษขึ้นมาได้ เสร็จแล้วมันไปกี่ต้น มันเปลืองไหมเนี่ยมันเปลืองไหมเนี่ยมันเปลืองไหมเนี่ย
ก็ขอโทษ
ก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้น